Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dip dip. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop deep deep.
SkibidiToilet แค่ได้ยินชื่อหลายคนอาจถอนหายใจ โอ้ย เด็กเบียวอีกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ เราลองถามตัวเองดีๆ เมื่อก่อนเราไม่เคยเบียวเลยเหรอ ปี 2023 YouTube ช่อง DaFuqBoom โพสต์คลิปแปลกๆ หัวคนในโถส้วม ร้องเพลง Skibidi Bop Yes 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 กล้องสั่น เสียงเบสดังตุ้มๆ ไร้สาระแต่สะกดสายตา หลายคนขำ บางคนงง แต่ก็แชร์ แค่ไม่กี่วินาที กลายเป็นไวรัล และมันก็ไม่หยุดอยู่แค่คลิปเดียว ภาคต่อ ภาค 3 ภาค 5 ภาค 50 เพิ่มมาเรื่อยๆ จากมุกโถส้วม กลายเป็นมหาสงคราม Skibidi Toilet vs กล้องวงจรปิดติดตัว และมันไม่ได้มีแค่สองฝั่ง มีลำโพงคน มีทีวีแมน มีหน่วยต่อต้านส้วม มีสายลับ มีซอมบี้ มีหัวหน้าองค์กรลึกลับ นี่มันอนิเมะหรือเปล่าเนี่ย แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า มันมีโครงเรื่องจริงจัง มีการตาย การแปรพักตร์และจุดหักมุม บางคลิปถึงกับไม่มีคำพูด แต่เล่าเรื่องด้วยภาพได้ลึกจนแฟนๆ ต้องทำวิดีโอวิเคราะห์แยก และในปี 2024 ถึง 2025 ค่าย A24 ประกาศว่าจะสร้าง Skibidi Toilet The Movie มีผู้กำกับจริง มีคนเขียนบทจริง จากหัวในส้วม สู่หนังใหญ่ที่ฉายโรง และทำไมผู้ใหญ่ถึงเกลียดมัน ง่ายเลยครับ มันดูไม่มีสาระ หัวคนร้องเพลงในส้วม มันดูเบียว ท่าทางกวนๆทำให้บางคนหมั่นไส้ และมันบูมในกลุ่มเด็กอายุ 7-13 ปี กลุ่มที่พ่อแม่หลายคนมองว่ายังไม่รู้จักคัดกรองคอนเทนต์ แต่คำถามคือ เด็กต้องดูแต่ของมีสาระตลอดเวลาหรือเปล่า ในยุคเราก็มีอัลตร้าแมนตีกับสัตว์ประหลาด มีคาเมนไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ยิงเลเซอร์ มี Power Ranger รวมพลังจากสีเสื้อ แล้วเราเรียกตัวเองว่าเด็กเบียวไหม ไม่เลย เรารักมัน แล้วเด็กที่ดู Skibidi Toilet มันผิดไหม ขอพูดตรงๆครับ เด็กที่ชอบ Skibidi Toilet ไม่ได้ผิด พวกเขาแค่เกิดในยุคที่มีมคือภาษาแม่ พวกเขาโตมากับคลิปไวรัลและสนุกกับการเลียนแบบ เหมือนตอนเราเคยเล่นเป็นอัลตร้าแมนวิ่งรอบบ้าน สิ่งที่ผู้ใหญ่ควรทำไม่ใช่บังคับให้เลิกดู แต่คือสอนให้รู้จักแยกแยะ ถ้ามันมีคลิปที่หยาบ ลามก หรือรุนแรง เราควรชี้ให้เขารู้ แต่ถ้ามันแค่เป็นความสนุกของวัยเด็ก ปล่อยให้พวกเขามีความสุขเถอะครับ Skibidi Toilet อาจไม่ใช่การ์ตูนดีๆ แบบพิกซ่า แต่มันคือภาพสะท้อนของยุคสมัย คลิป 10 วิที่กลายเป็นซีรีส์ มุกส้วมที่กลายเป็นภาพยนตร์ และการเบียวที่เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ ดังนั้น ถ้าคุณเคยเบียวอัลตร้าแมน เคยแปลงร่างหน้ากระจก หรือเคยร้องเพลง Yes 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 ในห้องน้ำ อย่าเพิ่งรีบตัดสินเด็กที่ชอบ Skibidi Toilet เลยครับ บางทีมันอาจเป็นตำนานวัยเด็กของเขา เหมือนที่เราก็เคยมีของเรา